สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับแหมเออมาโพสต์ถามความคิดเห็นไอ้ชาวกาวจนได้ครับเพื่อนเกี่ยวกับเออจะขอเก็บค่าลิขสิทธิ์คำว่าสงกรานต์นะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ประสาทกูจะเสีย
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้นะครับมันก็มีไอ้ชาวกาวเนี่ยแหละครับเพื่อนเปิดประเด็นเรื่องเออจะเก็บค่าลิขสิทธิ์นะครับคำว่าสงกรานต์ปัดกลับประเทศเรานะครับเพื่อน <laughs> โอ้ลิ้นรวนต้องขออภัยครับเพื่อนและมันก็มีไอ้ชาวกาวเนี่ยครับรับลูกมาอีกทีนึงนะครับแหมมาโพสต์ตั้งคำถามกับเพื่อนร่วมชาตินะครับเฮ้ยหลังจากพวกมึงดมเป็นเปียกเน่ากาวบูดแล้วเราจะเออไปเก็บค่าลิขสิทธิ์กับเสียมกันนะครับ <laughs> แหมอ้าวไม่ต้องไปสนใจในเนื้อหารายละเอียดนะครับแหมบังเอิญในแอดมินนะครับไปเห็นคอมเมนต์น่าสนใจก็เลยอยากเอามาฝากกวนหมื่นตัวยงนะครับเช่นเคยเพื่อนๆฟังความบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยนะครับลบทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับสายจิกกัดในแอดมินก็จะหูไปนาเอาตาไปไร่นะครับคิดว่าเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะครับ <laughs> โอ้น้ำตากูจะไหลความคิดเห็นที่หนึ่งส่วนตัวเห็นด้วยเพราะคำว่าสงกรานต์มีต้นกำเนิดมาจากเขมร <laughs> โอ้ตายแล้วไอ้ปัญญาอ่อน เมื่อก่อนมึงเรียกโจชนำเทเมยไม่มีคำว่าสงกรานต์นะครับเพิ่งจะเออมาเปลี่ยนแปลงได้พอสองปีหรือยังไอ้คำว่าสังคังเนี่ย <laughs> กูคิดอย่างนี้แหละโอ้ตายแล้ว เออคือจะบอกว่าเกลียดหน้าไอ้คนขวามือที่มันป่าแป้งเยอะๆเนี่ยไอ้เป๋ไอ้ป่องมึงออกแบบปกอะไรมึงวะ <laughs> ทำไมต้องเอาหน้าไอ้เนี่ยมา มาให้แอดมึงเห็นอยู่เรื่อยๆเลยตายเลยกูหลอนไปด้วยเลยนะ <laughs> ไอ้งามไส้น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้รอดตาโป้ความคิดเห็นที่สองคิดว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้อยเกินไป ควรจะมากกว่านั้น <laughs> มึงจะเอาอะไรมาเก็บกูไอ้เหม็น พวกเรานี้ต้องไปเก็บพวกมันนะครับเพราะอะไรล่ะครับแม้มันเพิ่งตั้งมาเองครับเพื่อนๆแถมเราเนี่ยยังได้รับการรองรับที่เป็นวัฒนธรรมนะครับทางมรดกโลกที่คู่ควรกับมวลมนุษยชาตินะครับเพื่อน <laughs> ไม่ใช่แม้ดมกาวมานั่งเพ้อนะครับเพื่อนไอ้นั่นบอกก่อนนะครับเอ่อยูเนสโกเขาไม่รองรับนะครับไอ้กาวบูดเป็นเปียกเน่าเองบ้าเนี่ยนะครับ <laughs> เพราะมันไม่คู่ควรต่อมวลมนุษยชาตินะครับมันไม่ได้เป็นมิตรนะครับเพื่อนสงกรานต์เนี่ยมันถึงโอ้โหโด่งดังไปทั่วทุกมุมโลกเลยครับเพื่อน <laughs> ไอ้งามไส้ ไอ้ชาวกาวมันก็จะอิจฉาตาร้อนนิดหนึ่งนี่บอกก่อนนะครับโชคดีนะครับที่ประเทศไทยเนี่ยไม่ไปเก็บค่าลิขสิทธิ์มันนะครับเราถือว่าให้มันใช้โควตาอนาถาล่วงหน้ากันแล้วกันนะครับเผื่อวันข้างหน้าเราอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะครับเพื่อน <laughs> โอ้โหหนักเลยกูคราวนี้น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้โรความคิดเห็นที่สามถ้าเก็บค่าลิขสิทธิ์ได้เราควรเก็บค่าลิขสิทธิ์
ตาป้อน
<laughs> มึงเอาเวลาไปนั่งหาเอ่งบ้าแล้วก็ดมกาวมึงเชื่อกูไอ้เหม็น <laughs> แหมจะบอกมึงครับว่าเออแข่งเรือแข่งพายเนี่ยแข่งได้นะครับแต่จะมาแข่งบุญแข่งวาสนากับชาวเสียมชาวสยามชาวไทยไม่ได้นะครับ <laughs> เสียเวลาดมกาวนะครับเพื่อนแล้วทำไมไอ้เหม็นมันถึงแข่งกับพวกเราไม่ได้ครับเพื่อนเอ้าแหมก็เมื่อก่อนน่ะมันเป็นทาสพวกเราอยู่นะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะร่วงนะครับหุ่นซวย ความคิดเห็นที่สี่การเก็บค่าลิขสิทธิ์ถือว่าใจดีเกินไปเราควรห้ามเสียมใช้คำว่าสงกรานต์ <laughs> โอ้โหเอาไปกันใหญ่แล้วไอ้เหม็น นี่มึงดมกาวจนนึกว่าคำว่าสงกรานต์เป็นของมันเองแล้วครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้โหตายแล้ว กูบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าให้เลิกดมกาวนะครับเพื่อนเนี่ยโอ้โหหลอนกาวแถมเจอเชื้อเอ่งบ้าเข้าไปรั่วหนักเลยเพราะอะไรครับก็ช่วงนี้แหมเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับเพื่อน <laughs> โอ้โห คราวนี้แหมเชื้อเอ่งบ้ามันแรงนะครับเพื่อน <laughs> ไอ้งามไส้มันก็จะมีอาการยกหางตัวเองแล้วก็หลงตัวเองแบบนี้แหละครับเพื่อนไอ้แบบเนี้ยเขาเรียกอาการเออติดเชื้อเอ่งบ้าค่อนข้างรุนแรงนะครับเพื่อน <laughs> มึงเอา เวลาไปนั่งดมเป็นเปียกเน่ากาบูดเบื่อนะครับอย่ามายุ่งกับพวกกูชาวเสียมชาวสยามชาวไทยเลยนะครับ <laughs> ไอ้งามไส้ประสาทกูจะเสียที่ห้าเราต้องหาหลักฐานเพื่อยืนยันต่อยูเนสโกว่าเราเป็นเจ้าของคำว่าสงกรานต์ยกตัวอย่างคำว่าสงกรานต์อาจมีบันทึกบนกำแพง
ความคิดเห็น
<laughs> โอ้ไอ้ปัญญาอ่อน นี่มึงจะหาเรื่องเอ่อไปแกะสลักบนกำแพงสร้างหลักฐานเท็จอีกแล้วเหรอครับเพื่อน <laughs> ไอ้งามไส้คือจะขอเตือนนะครับว่าเอ่อยูเนสโกเนี่ยหรือชาวโลกเขาไม่ได้โง่เหมือนไอ้ชาวกาวนะครับ <laughs> ประสาทเสีย ที่จะสร้างหลักฐานเท็จแล้วก็เออยกยอปอปั้นคิดเองเออเองว่าเป็นของตัวเองนะครับเพื่อนเพราะอะไรล่ะครับเพื่อนเอ้าแหมก็ชาวไทยเนี่ยนะครับเขาไม่ได้เล่นสงกรานต์เป็นบางจุดนะครับเขาเล่นกันทั้งประเทศนะครับเพื่อนและก็เล่นกันทุกทุกที่ที่มีชาวไทยอยู่นะครับเพื่อน <laughs> ส่วนในชาวกาวมึงตั้งเวทีแค่ไม่กี่เวทีเองนะครับแล้วจะมาแอบอ้างว่าเป็นของตัวเองแล้วเพิ่งจะเริ่มตั้งเวทีนะครับหรือนะครับเริ่มเล่นสาดน้ำเนี่ยเออจริงจริงจังๆรู้สึกจะได้สักสองปีเองนะครับเพื่อนหลังจากที่เข้ามาเป็นกรรมกรนะครับ <laughs> โอ้โหตอนนั้นเห็นเจ้านายเก่าอย่างชาวไทยเนี่ยเขาเล่นสงกรานต์นะครับพวกตัวเองก็เออแหมยืนทำงานแบกหางมันอยู่นั่นแหละครับ <laughs> แล้วอิจฉาพอกลับไปบ้านสติแตกก็เออไปเล่นโจชะนำทำเมยสุดท้ายกลายเป็นเทศกาลโสโครกนะครับ สกปรกเรียกสงกรานต์ไม่ได้นะครับไอ้แบบนี้เออเรียกสังกะตังน่าจะเหมาะกว่านะครับเพื่อน <laughs> คนหนักกว่าสังคังเยอะอ้อตายแล้วไอ้งามไส้น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้รอดตาปอน
ความคิดเห็นที่หก
<laughs> เสียมควรหยุดใช้คำว่าสงกรานต์ทันที เพราะไม่เช่นนั้นเขมรจะเอาจริง <laughs> โอ้โหกูกลัวจนขี้หดจดหายเลยเหม็นแผลตายแล้วรอบที่แล้วจำไม่ได้เหรอว่านายพลใครมานั่งร้องห่มร้องไห้นะครับแหม เออ เออออกหน้าสื่อนะ <laughs> หนักเลยกูคราวนี้อันนี้ขอเตือนด้วยความหวังดีนะครับแหม ถ้ารอบนี้ทะลึ่งซ่าเนี่ยถึงก็คานขี้เลยนะไอ้เหม็นบอกก่อนฟ้าเหลืองเลยละมึง <laughs> ไอ้งามไส้ เพราะอะไรล่ะครับเพื่อนแหมก็รอบที่แล้วเนี่ยเออรู้สึกจะจัดเบาไปหน่อยครับเพื่อนยังไม่พอสะใจนะครับนายพลมึงก็รีบเออออกมาแหกปากร้องห่มร้องไห้นะครับว่าถูกรังแกนะครับเพื่อน <laughs> โอ้ไอ้งามไส้ประสาทกูเสียนะครับไอ้รอดตาปอนก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมมาเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้นะครับ อี พี นี้แอดมึนกราบขอบพระคุณกวนมึนตัวยงทุกท่านและท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังนะครับเดี๋ยวเออจะไปเก็บค่าลิขสิทธิ์นะครับเออไอเหม็นหน่อยเอ้ยลืมไปเก็บไม่ได้เพราะว่ามันใช้คำว่าสังกะตังนะครับ <laughs> โอ้ไอ้งามไส้น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้รอดตาปอน
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองสองเช้าสองเย็นสองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองสองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองสองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง